รถเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายทะเบียนเขาไว้ก่อนได้ปะ อย่าลืม ลงมาลงน้ำลง ถึงร้านขนมนั่นเหรอ
ขนมหวานแล้วล่ะ
ร้านขนม
อ๋อแล้วอ๋อฮัลโหล
น้ำของเราอย่างเดียวระวังนะลูก เราเราอยู่ไหนวะ นั่นไงเราอยู่ไหนวะอยู่หน้ารถน้ำตบแม่นเชียวนะ น้ำโรงแรมน่ากลัวมาก เฮ้ยทำไมเบลทำไมเบลทิ้งอ่ะเออเบลทิ้งเบลทิ้งอ่ะคืออะไร ได้ อะไรใส่เสื้อฮอร์โมนมา
ข้ามดีๆน้ำไปข้ามกับเขาไป
พี่ตีอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้เขาคุยโทรศัพท์กันกับพี่ซันนี่ อะไรพี่ตังอะไร
อะไรนะซันนี่ซันนี่แว่วๆ
คุยโทรศัพท์กัน
เขาเรียกพี่ตี
ใช่ใช่พี่รู้พี่รู้เคยเจอกัน ยังบอกว่า เพื่อนซันนี่หรือเปล่าบอกเออใช่เพื่อนซันนี่
ใช่
โอ้ยอยากดูน้ำซันนี่อะ อยากดูคอนเสิร์ตน้ำกับซันนี่อ่ะ
จ้างดิพี่ตัง
โอ้โห ไม่ดู
เทพลูกเทพ
เดี๋ยวไปบอกพี่ซันนะ เดี๋ยวพี่ไปบอกพี่ซันนะ
พี่เขาอยากจะเล่นกับหนูหรือเปล่า
เจ้ย
เฮ้ยพี่รัชดา อะไรวะ ระวังรถค่ะ
รถ ไปห้า
รัชดารัชนี ไม่มีหนูซูมดูแล้วไม่มี ไม่ข้ามนี้ได้ไหม น้ำไปยืนข้างล่าง เออ นี่ไม่ไปปีใหม่เหรอ
ไม่รู้นะ เนี่ยมันเล่นกับน้ำที่นี่
อยู่
มันเล่นกับน้ำคิดถึงน้
พี่หลินแล้วเมียพี่หลินล่ะอยู่ภูเก็ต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 
ใครอ่ะ
ไหนไหนเมีย
อ๋อเมียพี่หลินอยู่กลางพี่ติ๊กเลยกลับบ้าน
อุ้ย แรงกลางนี่นี่ไอตากล้องคนนี้ใครวะเนี่ย ที่กูเป็นขาตั้งกล้องเหรอเนี่ย
อีกแล้วพูด
อืม อ้าวพจน์ นี่ใส่ชุดนอนมาเนี่ย
อย่าแซวอย่าแซวเดี๋ยวนอนป่องตุ๊ป่องกลับกรุงเทพ
ก็ตีนะ
ใช่ ไม่
อาชีแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้แพง
คนนี้ไม่ถ่าย
อะไรนะมาเลย
จริงอ่ะ
ก็ไหนครับ
อ่าหนึ่งสองสามได้ถ่ายดีมาก อะไร
ตื้นๆเลย
พี่ถ่ายหน่อย
สอง
พี่เปิ้ลถ่ายพี่เปิ้ลหน่อย
อ้วนขึ้นมาเนี่ยเปิ้ล นะ
ดูกระดุมสิดูกระดุมล่างสิ พี่โป้งปี
แต่ว่า
พี่แอนถ่ายให้ด้วยดิแข่งกันอ้วน
แล้วกินดีอยู่ดี
ผมรับรองได้เลยว่าผมถ่ายรูปเนี่ยดาราติดหูซ้ายข้างเดียวดูได้เลย
ถ้ามีหูซ้ายสองข้างนี่น่ากลัว
มามาพี่เปิ้ลอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกทีนึงอีกที ถ่ายเมื่อก
ล้องลงหมดเลย
นี่นี่
รู้แล้วจะพูดอะไร หยุดนะพี่ชิด stop ตรงนี้
น้ำน้ำมันต้องถ่ายถ่ายใครอ่ะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย คนที่ไหน อ๋อสุพรรณ
สุพรรณบุรี
จะต้องถ่ายหาใครอ่ะ โดนทุกคน ออยออยระวังเหมือนกันนะเนี่ยออยออยดูดีๆดูหมีตื่น
มีไผ่อย่างคืนนี้ หลังโรงแรมแกงไผ่ไปแกง
มีมีแบบมีชื่อแก๊งไหมฮะ มีไหมฮะมีมีหลายแก๊งไหมฮะ
แก๊งศิลปินหลัก
นี่แก๊งอะไรแก๊งกล้วยน้ำแก๊งกล้วยน้
อะไรนะ
เดี๋ยว
ำแก๊งกล้วยน้ำ
อ๋อแก๊งอวยน้
จริงเหรอจริงป่ะนะ
น้ำไม่ค่อยอวยหรอกเราด่า
น้ำคนเสิร์ฟของพี่โบ
พี่เอ๋ยไปถ่ายดิ เร็ว
วันนี้น้ำไม่เยอะ
เร็ว
เฮ้ยเราไป
คนกำลังน้อยๆเข้าไปเลยนะ
นะ อ่ะนะแต่อ่าเดี๋ยว ได้รับก่อน โอเค เอาติดหูท้ายสองข้างนะ โอเค
ซ้ายมือซ้ายพี่ตีค่ะ
เร็วพี่ตังนี่เข้าไปเลย เร็วเร็วไปเร็วเลยไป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 เลยเข้าไป
อ่ะ
อ่ะมา มาเต้มา ได้มา เราพี่ต้องมา
พี่เต้ทำหน้าหล่อๆเนี่ยค่ะ พี่เต้เหมือนพี่นี่เลยพี่เต๋าอะ พี่เต๋าสมชาย
เออเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนนะ
ครับ
กระเป๋าเลย น้ำไข่น้ำเข้าไปคนเดียวก็เต็มแล้วนี่
ไม่ต้องขึ้นกับหนูหน่อยว่า ขึ้นกับหนูดีกว่าว่า มาเจอกัน